มาฝ่ายฝ่ายฝ่ายบาปกับกุศลก็สอนละก่อน ตามที่พระเจ้าทุกพระองค์ เกิดมาก็สอนตรงวางรากฐานสองอย่างละบาปอกุศล แล้วก็สอง กุศลใครยังไม่ไม่ได้ทำก็ทำให้ถึงพร้อมเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปมากยิ่งขึ้นไปมากขึ้นไป เพื่อเป็นกุศลแล้วก็ไม่ให้เสื่อมมาเป็นบาปอกุศลอีก รักษาไว้ไม่ให้เสื่อมไอ้รักษาไว้ไม่ให้เสื่อมลงมาเป็นฝ่ายบาปอกุศลนี่ยากกว่าตอนที่
อืม
ที่ทำ ที่ละบาปบำเพ็ญบุญไอ้ที่ละบาปได้กว่าคนจะเปลี่ยนจากละบาปมาเป็นบุญได้ก็โอ้โหก็เป็นฝ่ายละบาปเป็นกุศลมาเป็นฝ่ายบุญกุศลเนี่ย ก็ยากอยู่แล้วนะเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดนี่ แต่ไอ้ความที่พอพอมาเป็นบุญกุศลแล้วรักษาความดีไว้โอ้โหยากกว่า ยากมากๆ
คือทั้งๆที่ทั้งๆที่ความดีมันมีมันสร้างความสุขกว่า แต่คนก็หลงไปตามอาสวะอย่างนี้เหรอครับ
มันมันไม่กิเลสนะ กิเลสตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบกระทั่ง มันก็จะไหลได้ง่ายกว่า แต่ตอนหลังมันก็มาเห็นโทษแต่ว่าการรักษาความดีก็ยังเป็นทุกข์
อืม
การรักษาที่จะให้เป็นบุญกุศลไว้ไม่ให้ ไม่ให้จิตไหลเป็นทางอกุศลเนี่ย มันเป็นทุกข์มากกว่านะ ที่หลวงปู่มั่นว่าอยากอยากให้ดีเนี่ยอยากที่จะเป็นฝ่ายดีฝ่ายบุญกุศลเนี่ยอยากดีนี้เป็นยาพิษของจิตนักเหมือนไข้หนักถูกต้องของแสลง แล้วก็ไอ้ไอ้เนี่ย ก็ลำบากเลยนะ แต่พอกลัวว่าจะไม่ดีเนี่ย <laughs> พอดีแล้วเป็นบุญกุศลแล้วกลัวว่ามันจะไม่ดีไม่อยากให้มันไม่ดี อยากให้มันดีตลอดยิ่งเป็นยาพิษที่ร้ายแรง
กลัวว่าเงินจะหายไป <chuckles> กลัวว่าเงินจะหายไปบาทหนึ่ง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมมันจึงนิพพานได้มากลายเป็นความรู้สึกได้เพราะเห็นว่า เมื่อเป็นเป็นความจิตเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีแล้วมัน มัน กลายเป็นว่า ทุกข์หนักในการรักษาความดี เพื่อให้มันมีความบริสุทธิ์ หมดจดตลอดกาล ยังเป็นอมตะ มากับว่าความอยากอยากให้มันบริสุทธิ์
อืม
มันเลยกลายเป็นแบบดีก็ทุกข์ชั่วก็ทุกข์แต่สุดท้ายมันเลยหนีดีเหนือดีเหนือชั่ว
เลยปล่อยวางหมดเลยทั้งดีและชั่ว
ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบของหลวงปู่บุดดาที่ว่าเป็นแก่นของศาสนาจริงๆคือไม่ติดทั้งดำทั้งขาวแล้วก็หนีเหนือดีเหนือชั่วเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
นะ
ตอนแรกมันถึงพุทธเจ้าจึงวางรากฐานไว้สัพพปาปัสสะกาลนางกุศลสุปสัมปทาสัจจิตะปโยโยทวนัง ข้อหนึ่งก็คือ ละบาปอกุศลทั้งปวง ค่อยๆละไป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  ข้อสองกุศลสุปสัมปทากุศลใดยังไม่ได้ทำก็ให้ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วอย่าให้เสื่อม เหมือนกลิ้งกลิ้งหินเนี่ยกลิ้งหินขึ้นเขา ก็อย่าให้ไหลลง ถ้ามัน คราวใดที่มันท้อมันเหนื่อยก็ ยันไว้งั้นแหละ <laughs> ยันไว้ยันไว้ยันไว้ขอขอเมตตาจากพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีบุญบารมีของเราทั้งหมดช่วยช่วย
เกาะต้นไม้เอาลุงลุงร้าน
ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยประคับประคองให้จิตใจเราช่วยเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ไปได้ ก็ ก็ตอนนั้นมันไม่ไหวแล้ว